ครับ วันนี้ก็เป็นการทำน้ำมนต์ ออนไลน์นะครับ หรือที่เราเรียกว่าการ ส่งพุทธคุณนะครับ จากที่บ้านอาจารย์เนี่ย ไปให้ที่บ้านของ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็แอบมาดูว่าอาจารย์แกเตรียมการอะไรมั่ง ก็อย่างเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็คงจะมีพระนะครับ ที่แกบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ แกเช็คแล้วว่ามีพุทธคุณนะครับ มี สายสิญจน์นะครับ กระถางธูปกระถางที่วางเทียนนะครับ นี่ครับทีเด็ดครับ นี่ครับ พระสมเด็จ 108 องค์นะครับ ที่อาจารย์เช็คแล้วนะครับ ว่ามีพุทธคุณ อันนี้ครับ มันเป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เหมือนในอดีตนะครับ อดีตเชื่อว่า นำพระสมเด็จแล้วนะครับ มาอาราธนานะครับ ทำน้ำมนต์ดื่มได้ ตอนสมเด็จท่านสิ้นไปแล้ว แต่ตอนนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีเดิมนะครับ ก็คือนำวิธีแบบโบราณนะครับ มาทำนะครับ แต่ตอนนี้เรารออาจารย์นะครับ อาจารย์แกมานั่งทำพิธีนะฮะ ตอนนี้แกกำลัง เตรียมกสิณอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการทำน้ำมนต์แบบออนไลน์เนี่ยนะครับ มันใช้เวลาเท่าไหร่และทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านก็จะได้ของดีๆไปใช้นะครับ เป็นทางเลือกทางรอดทางหนึ่งนะครับ หลังจากเรารอวัคซีนแล้วนะครับ เวลาที่รอคอยเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์หนุ่มพุทธคุณท่านก็มาประจำที่แล้วนะครับ เพื่อนๆคงอยากเห็นท่านนะครับว่า นะครับ วันนี้มีอะไรจะได้สัมภาษณ์ท่านนะสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
การทำ ส่งพุทธคุณไปให้น้ำมนต์ออนไลน์ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้ว
ครับ
นะครับผลตอบรับเป็นไงอาจารย์
ก็ค่อนข้างดีฮะเพราะเห็นว่าหลายท่านไปช่วยกันแจกนะครับแล้วผมก็มีพระสมเด็จแจกให้ฟรีเป็น น้ำใจสำหรับท่านที่มีใจเมตตาอารีไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พูดคุณอันนี้ให้ผู้อื่นนะครับ
เนี่ยแน่นอนเลยครับ
ครับ
ถ้าพระสมเด็จอาจารย์แจกต้องมีพุทธคุณแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับมีแน่นอน
โอ้โหอิจฉานะ
รับรองได้
อิจฉาเพื่อนๆนะครับ
โดยเฉพาะถ้าว่าไม่เชื่อมั่นเอาพระพวกเนี้ยที่ให้ไปเนี่ยเวลามันเจอตัวผมเอามาหาผมเลยเดี๋ยวผมจะแต่ถ่ายพุทธคุณให้รับทราบด้วยตัวเอง
โอ้เห็นไหมฮะ
ครับ
นอกจากเราได้ทำบุญแล้วนะครับ เรายังได้ มีโอกาส ครับ ได้ พระสมเด็จดีๆนะครับเอาไว้ติดตัวนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ครับแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์
ครับผม
ทำไมอาจารย์คิดทำ พุทธคุณออนไลน์ครับ
ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยทีมงานเราส่งเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะหัวปั่นเลยนะครับแล้วก็มีปัญหาหลายเรื่องก็คือเรื่องของเงินทองการส่งเนี่ยซึ่ง คนก็จะเข้าใจว่าเราอ่ะอยากได้กับเงินตรงเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ถ้าส่งทั่วประเทศเนี่ยพวกผมแย่แน่เลยทีมงานแย่แน่ถูกไหมฮะผมว่า
อ๋อหมายถึงอาจารย์แจกให้ฟรีสำหรับผู้ที่เลื่อมใสเชื่อศรัทธาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้ก็เลยทำ ขอเบื้องบนอธิษฐานจิตว่าให้ทำน้ำมนต์ออนไลน์สำเร็จวันนั้นก็ได้ไปทดสอบกันแล้วที่หาดทรายพัทยาหาดทะเลก็สำเร็จ ก็คือตรงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องเงินกันอีกต่อไปเลยไม่มีการมาฟ้องร้องกันได้ว่าผมอยากได้เงินตรงนี้ไม่ใช่นะครับเพราะนั้นแล้วอีกอย่างคือในยุคโควิดเนี่ย คือถ้าซ่องสุมคนเยอะก็ผิดกฎหมายอีกเพราะนั้นตรงนี้เป็นทางออกที่ดีครับที่ว่าเบื้องบนท่านประทานปัญญายาณมาให้ตรงนี้เพื่อที่จะส่ง พุทธคุณไปลงน้ำที่บ้านคุณเลยแล้วเป็นน้ำพุทธมนต์เลย
นั่นหมายความว่าสมมุติผมอยู่อเมริกาผมทำได้ไหมครับ
โอ้ได้หมดครับได้หมดขอ
อินเดียก็ได้
ได้กระทั่งดาวอังคารยังได้เลยถ้ามีสัญญาณไปถึงไงหมายถึงมีสัญญาณไลน์เนี่ยไปถึงเนี่ยให้เห็นหน้าเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัติกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุปตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิยิงสุนราสภานะตุปัทโวชินานุภาเวนะชิตลิสังโฆชินานุภาเวนะชิติ
ทุก โอเค โอเคครับ
ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาภาวะปริโตจลามิชินะปัญชเลติ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
ไปแล้วไปแล้วสำเร็จสำเร็จ
สำเร็จทุกท่านนะครับ
สำเร็จผมรู้นี่ไงลมประทานพรมาแล้ว
ลงทานหมดมาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับจุ่มเทียนได้เลยจุ่มเทียนในน้ำมนต์ได้เลย
เทียนเท่ เทียนดับปุ๊บ เนี่ยสุดยอด
จุ่มเทียน
เทียนได้เลยนะครับ
ดับเลยดับในน้ำมนต์เลยจุ่มไปเลยจุ่มไปเลย เอาละ เอาคาน้ำมนต์ไว้ก่อนคาน้ำมนต์ไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะแตะให้ผมจะตรวจให้ผมจะเช็คให้
เดี๋ยวจะใช้ อาจารย์จะเช็คให้ครับ
เดี๋ยวผมจะเช็คน้ำมนต์ให้คาไว้ก่อนคากล้องไว้ก่อน ใครเนี่ยคันที่ผ่าน
ทันที่ผ่านครับ
แดงลักกี้ผ่านครับ
ลักกี้ผ่านครับ
อดิศักดิ์ผ่านครับ
อดิศักดิ์ผ่านครับ
จอยปีบีปิดอะไรเนี่ยขึ้นอะไรเนี่ยยกเลิกอ่ะ อีกคน คุณพานุมาตรผ่านครับ
ธนพานผ่านครับ คุณบอย
โจอี้ผ่านครับเท่ากันเลย
ทุกคนมีทุกคุณหมดนะครับ
ครับหลังหนามขึ้นหลังเลยเท่ากันหมดเลย
อันนั้น อาจารย์ครับนั่นหมายความว่าการทำพุทธคุณออนไลน์อาจารย์สามารถทำได้ทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
รับได้อย่างนี้เลยครับเพราะฉะนั้นความรอดของคนที่เชื่อด้านพุทธคุณ
ครับ ใช่
ก็มีเป็นไปได้นะครับ
ใช่อาจจะช่วยอินเดียได้ช่วยประเทศที่โดนเชื้อแรงๆช่วยได้ครับ
ครับผม ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมว่าเชื้อจะพันธุ์อะไร
ไม่เกี่ยวเลยมันอยู่ที่วิญญาณไงที่ผมอธิบายตอนแรกไงว่าปฏิสนธิมาเราเรียกได้ถูกเนี่ยก็หมดนะครับ
ครับผมโอเคครับงั้นก็พิธีกรรมวันนี้ก็เสร็จด้วยสมบูรณ์นะครับ
ครับ